ขอแสดงความยินดีกับปืนใหญ่อาร์เซนอลด้วยนะครับล่าสุดครับพวกเขาประสบความสำเร็จนะครับในการปิดดีลทางฝั่งของดีแคลนไรซ์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดีลนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ายมาอาร์เซนอลอย่างแน่นอนครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีข่าวนะครับว่าอาร์เซนอลครับได้ตกลงค่าตัวครับในการย้ายทีมของดีแคลนไรซ์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่าตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับ add-on อีกห้าล้านปอนด์ด้วยกันนะครับแต่ว่ามีปัญหาอยู่ขั้นตอนเดียวนั่นก็คือโครงสร้างของการจ่ายเงินครับโดยทางฝั่งเวสต์แฮมต้องการให้อาร์เซนอลครับจ่ายเงินหนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับในเวลาสิบแปดเดือนซึ่งมันก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับแต่อย่างไรตอนนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ โดยเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับรวมไปถึงทาง The Athletic ยู เค ครับ tier สูงๆก็รายงานตรงกันครับว่าดีลนี้ครับจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนักเตะอย่างดีแคลนไรซ์จะย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของอาร์เซนอลอย่างแน่นอนเลยครับ โดยดีลนี้นะครับค่าตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ครับเป็นค่าตัวของดีแคลนไรซ์หนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับ add-on อีกห้าล้านปอนด์ด้วยกันครับ ซึ่งดีลนี้นะครับก็จะทำให้ทางดีแคลนไรซ์ครับกลายเป็นนักเตะที่มีการย้ายทีมแพงที่สุดครับในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกทันที ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนบอลของอาร์เซนอลนะครับพวกเขาได้นักเตะที่โคตรฝีเท้าดีเลยครับก็เชื่อว่าดีลนี้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับดีแคลนไรซ์กับอาร์เซนอลครับ และเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับดีลของดีแคลนไรซ์ครับคิดว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าสำหรับอาร์เซนอลไหมครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาบอกกันได้รวมไปถึงครับดูคลิปจบแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตั้งเป็นรายการโปรดและอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ